มาต่อกันที่เรื่องของวิถีชีวิตแนวใหม่ของเราในช่วงเวลานี้นะครับ New Normal นั่นเองนะครับ ตอนนี้หลายๆคนเนี่ยปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตกันไปมากมาย สิ่งหนึ่งที่ต้องบอกว่ากิจการกิจกรรมที่ยังคงที่จะเดินนั่นก็คือหลากหลายกิจกรรมด้วยกัน อย่างเช่น งานบวชและก็งานขึ้นบ้านใหม่นั่นเอง ต้องบอกว่าคุณผู้ชมครับ เรามีวิธีการต่างๆมากมายด้วยกัน เพื่อที่จะ ให้กิจกรรมกิจการนั้นผ่านไปได้ด้วยดีนั่นเองสำหรับการจัดงานของเราเนี่ยนะครับ ต้องบอกว่า มีการตระเตรียมพื้นที่กัน ไม่ว่าจะเป็นคนจัดงาน ไม่ว่าจะเป็นเจ้าภาพนะครับ ซึ่งมีขั้นตอนง่ายๆก็คือหนึ่งเลยก็ต้องมีการจัดให้มีจุดล้างมือหรือว่าเจลแอลกอฮอล์บริการให้กับผู้ที่มาร่วมงานนะครับ นอกจากนี้แล้วก็ต้องมีการ ปรับ ในอาหารที่จะเสิร์ฟให้กับแขกที่มาร่วมงานนะครับ โดยแต่ละ เป็นการจัดเป็นชุดลักษณะเหมือนว่า จัด ซีนไว้ให้เรียบร้อยเพื่อที่จะส่งให้กับแขกแต่ละฐานแต่ละคนนั่นเองนะครับ และนอกจากนี้ก็ต้องงดเว้นด้วยเรื่องของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดนั่นเอง และก็ในเรื่องของการจัดวางที่นั่งนะครับ ต้องเว้นระยะระยะห่างระหว่างบุคคลเนี่ยอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับ หากมีการแสดงดนตรีหรือว่ามีการเต้นรำเนี่ยจะต้องเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตรด้วย นอกจากนี้แล้วนะครับในในการจัดงานเนี่ยก็ต้องมีการ ทำความสะอาดบ่อยๆนั่นเองนะครับ และไม่ต้องจัดงานในระยะที่ว่ายาวเกินนะครับ ต้องรักษาในช่วงของการจัดงานให้อยู่ใน เวลาที่กระชับด้วยนะครับสำหรับผู้ที่ว่ามาร่วมงานนะครับ ต้องแต่งกายให้มิดชิดก็ผ่าแมสไปด้วยนะครับ และก็พกแมสเนี่ยตลอดเวลาด้วย และก็ถ้าเกิดว่ามีอามีอาการไข้จามมีน้ำมูกนะครับ ก็งดที่จะเข้าร่วมงานนั่นเองนะครับ นอกจากนี้แล้ว คุณผู้ชมครับ ควรที่จะเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลในการนั่งหรือว่ายืนนะครับ อย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตรด้วยกัน งดจับกลุ่มสนทนาหรือว่าคลุกคลีใกล้ชิดกับผู้ที่ว่าไม่ได้มีการป้องกันตัวเองนะครับ หรือว่าบุคคลที่ว่าเราเห็นแล้วว่ามีพฤติกรรมเสี่ยงต่อการแพร่แพร่โรคนั่นเองนะครับ อันนี้เราก็ต้องเฝ้าสังเกตตรงนั้นด้วยนะครับ นอกจากนี้แล้วในขณะที่ว่าร่วมงานควรที่จะล้างมือบ่อยๆด้วย สบู่หรือว่าแอลกอฮอล์นั่นเองนะครับ หลังจากที่ออกจากงานแล้วก็ทำความสะอาดอุปกรณ์ต่างๆของเราที่เราพกพาไปด้วยไม่ว่าจะเป็นมือถือหรือว่าของที่เราพักพกพาส่วนตัวไปนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นพอกลับถึงบ้านอ่าเราต้องอาบน้ำสระผมเปลี่ยนเสื้อผ้าทันทีนะครับ ก็เพื่อที่จะป้องกันให้เราเนี่ยห่างไกลจากโรคโควิด สิบเก้า นี้ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีการหนึ่งที่เราจะต้องป้องกันตัวเองในช่วงเวลาตรงนี้นะครับ ในไม่ว่า กิจกรรมหรือว่ากิจการไหนก็แล้วแต่นะครับ ในช่วงของวิถีชีวิตใหม่ New Normal นั่นเองนะครับ
ที่นี่ภูเก็ต ที่ของคนรักภูเก็ต